สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าเจ็ดแปดโมงแล้วเนี่ย แต่วันนี้มันคลึ้มๆค่ะ ยังไม่มีแสงแดดเลยค่ะ ไม่ได้ข้าวหลามแล้วแย่เลยค่ะ เช้านี้ <laughs> น้องน้องเขยซื้อเข้ามาให้ มีอาหารอีก ถึงกลางวัน เย็นค่อยว่ากันใหม่ มาชมสวนค่ะ ไร่เสาวรสเรา <laughs> มีอยู่ต้นเดียว นี่อะไรก็ไม่รู้ ห่ออะไรเนี่ย ขอดูหน่อยสิ แอปอันอย่างนี้ นี่อันอย่าง อ้อ ยำมะนุน ตำมะนุน อืม ถั่วเน่าหนึ่งห่อ อืม อร่อยเลยวันนี้ มีอะไรอีก อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย แหนมหรือว่าอะไรไม่รู้ ห่อ ห่อหมกอะไรไม่รู้ แหนม สงสัยจะแหนม อืม อร่อย มีแล้วก็กินอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเรา เราอยากอ้วน <laughs> แต่เอา เอาข้าวหลามก่อน อืม <laughs> เช้าลูกก็ซื้อไข่ตุ๋นมาให้ <laughs> กินไข่ตุ๋นไปถ้วยหนึ่งแล้ว ขนมปังโบโลน่า ไปชิ้นหนึ่งละ <laughs> ยังทำไว้เหลือนะอีกชิ้นหนึ่ง นี่ว่าจะซื้อพวกไม้เถามาปลูกแถวนี้ค่ะ รสสุคนหรือว่าอะไรค่ะ สักเถาสองเถา <laughs> กระทกลกจะขึ้นไปละ ก็โอเคค่ะข้าวหลาม ไม่ได้หวานมาก หวานมากก็กินไม่ได้ ขนาดนี้แหละดีละ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ